อ่าเดี๋ยวเช็คราคามาให้ Hi, can I see the uh, the the price, please?
Yeah, this is the bright parasailing.
Four person, right? One person, yeah.
This is the one
อ๋อโอ เค
fly boat.
ก็สิบห้านาทีหนึ่งล้านดองครับ แล้วก็สามสิบนาทีก็หนึ่งล้านห้าแสน
I will recommend for you.
โอเค
Uh, you buy ticket thirty minutes and fifty minutes to people
thirty minutes, yeah. อ๋อโอเค
and another fifty minutes you can people.
อ๋อ ถ้า สามสิบ นาทีก็จะเปลี่ยนสลับกันคนสลับกันได้ four four people, right? สามสิบ นาทีสี่คนครับ ก็ล้านห้า
You the right. So you want a video by the drone?
กินเอา yeah, I I want it. ได้ภาพไปตัดด้วยครับเขาบินโดรนให้ ครับสกีนะครับ ครั้งแรกตื่นเต้นเหรอ Swimming, I know. Oh, no, go out. Can you teach me uh, Vietnam word? Thank you. What is what what is Vietnam? Cảm ơn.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  สุดยอดประสบการณ์ที่ดีไม่เคยเล่นเลย ตื่นเต้นดีครับ แล้วก็หาดเขาสวยมากนะครับ คือขับไปนู่นนะครับ ไปถึงอ่าเขาเรียกกระเช้าเนาะเขตห้ามเกินกระเช้าฝนตกแล้ว เดี๋ยวภาพสวยๆอ่าทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วแหละ ก็เราอย่างราคาครับก็คือ สามสิบ นาทีนะเล่นได้ สี่ คนก็คือ สิบห้า นาทีเราเราเรามาเปลี่ยนนะครับผม ก็อ่าส่วนค่าโดรนค่าภาพนะครับ ก็อ่าตอนหนึ่งตอนหนึ่งรอบในการถ่ายก็ ห้าแสนดองเนาะก็ตกประมาณเกือบเกือบห้าร้อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอ่าทำเถอะครับ ครั้งหนึ่งได้ภาพสวยๆนะฮะสุดยอด